หนึ่งแปดอันเลยหนึ um ่งแปด Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn

เชาช่ช้าออกมาคุยต่อกะบายเขาอ่าน่ดเนี่ยสองศูนย์เออสื่อนี่เด้สองศูนย์ไฟมันขึ้นเขาขึ้นออีกแล้วเขาไปเด็กมันจะให้บอกเขาไปจิตตามันจะรอได้สองศูนย์่มาใส่ในกลองไปซื่อมาทุนนะให้ดีกออกมาใส่ยนุยเขาจะคกว่ายี่สมเลยสิจะร้ไงรงตัวหรอป่าอืออื่คอยชุดช่ยก้อนอะไรสองศูนแ่สบเียบนี้ว เออต้นเ <blender> ่นถปีอะนเงี้ยนี่ไปหมื่นเนาะมาไหนหายม่ออกเรื่องเนี้อเขาจะคือป่อถ้าม่ถือก็เป็นบ <ist. S 1> ัตรนาเหมือนี้ยขึ้นออก